วางเท้าวางเท้าลง ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะหายใจเข้าออกตลอดเวลาระหว่างขาท่านะ ขยับซ้ายขยับขวา กลับมาตรงกลางค่ะก้าวเท้าขวาด้านหน้าระหว่างมือค่ะให้ขยับมาแบบนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องก้าวทีเดียวถึงนะคะใครที่ก้าวได้ก้าวไม่ได้ก้าวได้ก้าวก้าวไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะวางหลังเท้าซ้ายวางราบลงค่ะ กดสะโพกซ้ายลงใครไหวเอามือวางที่หน้าขาค่ะ หายใจเข้าค่ะมือผลักอกออกไปค่ะยืดอกไว้ หายใจออกผ่อนสะโพกลงมาหาพื้น เขม่าท้องไว้นะคะ กดเท้าด้านหน้ากับด้านหลังไว้เกร็งก้นด้านซ้ายค่ะยืดสะโพกซ้ายนะคะ เป็นด้านที่เราจะตึงตัวจากการนั่งนานๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย ใครไหวชูแขนขึ้นด้านบน เชิดหน้าขึ้นค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆลดมือลงก่อนข้างเท้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกปล่อยสะโพกด้านหลัง Downward facing dog อีกรอบค่ะเราจะเปลี่ยนข้างนะคะทีนี้ก้าวเท้าซ้ายตรงกลางระหว่างมือก้าวทีเดียวไม่ได้ก็เอามือขยับช่วยได้นะคะ วาง เข่าซ้ายวาง ปลายเท้าขวาราบลงที่พื้นนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาเอามือวางที่หัวเข่าค่ะหัวเข่าซ้ายนะคะและดันสะโพกลงหาพื้นนะคะดันสะโพกข้างขวาลงหาพื้นค่ะการยืดสะโพกขวานะคะ ถ้าใครไหวยกมือขึ้นหาเพดานมองหน้าขึ้นหาเพดาน สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางลงไปที่ ขาเอ่อข้อเท้าซ้ายนะคะแล้วก็ขยับเท้าไปด้านหลัง ค่ะ เป็น downward facing dog อีกรอบ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆทีนี้เราจะเดิน เดินเท้า ขวา ใกล้มือซ้ายนะคะแล้ววางเข่าขนานกับพื้นนะคะ วางเข่าซ้ายลงวางหน้าเท้าซ้ายลงกับพื้นค่ะ ไม่ให้สะโพกเบี้ยวนะคะท่านี้ต้องกดสะโพกให้ขนานกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายนะคะ ถ้าไหวนะคะค่อยๆลดศอกลงมาถ้าไม่ไหวก็อยู่ที่เดิมเหมือนท่าเมื่อกี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครได้ก็ค่อยๆพับตัวไปเรื่อยๆค่ะ เอาเท่าที่ได้เลยนะคะเอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย ส่งความรับรู้และรู้สึกตัวที่สะโพกขวาค่ะ เดินมือกลับมายกลำตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกตั้งมือเท้าด้านหลังลอยเข่า แล้วดึงขาขวากลับมาด้านหลังค่ะ ส่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog อีกรอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านี้หลังต้องอยู่ในแนวธรรมชาตินะคะไม่หลังงอนะคะ ยืดหลังไว้นะคะ ใครตึงงอเข่าได้นะคะ กดส้นเท้าค่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนข้างนะคะ ก้าวขาซ้ายมาด้านหน้าระหว่างมือวางหลังเท้าลงวาง ขาขวาลงยืนไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ใครไหวยกตัวขึ้นมาวางที่หน้าค่ะมือผลักออกไปหายใจเข้า หายใจออกโหนสะโพกลงหาพื้น เขย่าท้องนิดนึงแอนอกผ่อนคลายหัวไหล่นะคะไม่ยกไหล่ขึ้นนะคะกดส้นเท้าซ้ายหลังเท้าขวา เกร็งก้นข้างขวานิดนึงรู้สึกยืดด้านหน้าสะโพกขวา ใครไหวชูมือขึ้น หรือใครไหว มือลง หรือใครได้ไปได้มากกว่านี้นะคะให้ยืดแขนไปด้านหน้าค่ะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะเอาศีรษะวางพื้นได้วางค่ะวางไม่ได้เป็นไรค้างท่าไว้เมื่อกี้ก็ได้นะคะเอาแค่ข้อศอกตั้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ สามสองหนึ่งค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดิน เท้าซ้ายไปหาเท้าขวานะคะเป็น downward facing dog เหมือนเดิมนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังค่ะถีบเท้าซ้ายถีบเท้าขวา คลายท่าจากท่าเมื่อกี้นะคะ แล้ว ค่อยๆวางเข่าลง นั่งทับส้นเท้าเคลื่อนมือไปด้านหน้าเอานิ้วทั้งสี่นิ้วรับน้ำหนักของลำตัวนะคะกดหน้าอกกดลำตัวเข้าหาหัวเข่านะคะ นะคะ วางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ slow down สักครู่นะคะก่อนจะ ออกจากท่านะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ ค่อยๆดันตัวขึ้นค่ะกลับขึ้นมานั่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะโยคะสามท่าง่ายๆสำหรับยืดเหยียดร่างกายในวันนี้นะคะลองไปฝึกกันดูนะคะหวังว่าจะสามารถทำตามได้กันทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ